ปวกกัด ปวกกัดคน
ยังแข็งๆ อยู่
เอาเข้าล็อก เอาบักเปา บักเปา
หยุด
เปา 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 โอ้ย เหยียบอีกแล้ว นั่งอีกพร้อม
เอาไปโพดจ้ะ
เอามันไปโพดว่าซั่นพี่น้องผม บักเปา บักป่วน บักจอมปลวก นี่ครับผม พี่น้องเอ้ย มื้อนั้นผมเอาอยู่นี่ ที่มันว่าตอกตะเวนนะครับ พี่น้องผม ดอกบักใหญ่ๆ แล้วก็บักป่วนมันเมียบอยู่หั่น มื้อนี้มันก็ไปเมียบอีกแล้วครับ อยู่จอมปลวกอีกแล้ว เอ้า มื้อนี้เฮาเจอเห็ดอยู่นี่นะครับ พี่น้องผม นี่ อุ้ย พี่น้องเอ้ย ครับพี่น้องผม ถือโอกาสสวัสดีพี่น้องป้องปายพี่น้องที่รักในการหาอยู่หากินอีกคือเก่าคือเดิมนะครับ พี่น้องผม พบพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้ครับ พี่น้องผม เป็นเวลาบ่าย 3 กว่าๆ นะครับ พี่น้องผม บ่าย 3 ขี้แลด พาพี่พาน้องมาเก็บเห็ดอีกคือเก่าคือเดิมครับ พี่น้องผม เอาไปลุ้นไปเบิ่งนำกันนะครับ พี่น้องว่ามันสิหมานบ่ ตามล่าเห็ดไคคือเก่าละพี่น้อง บรรยากาศมืดๆ ครึ้มๆ สลัวสลัวนะครับ ฟ้าฮ้องกุ้งลุงกุ้งลุงอยู่ เอาไปลุ้นกันครับผม บ่เว้าหลายยายห่าง ไปลุ้นลุยกันเลย สิหมานบ่ เจอแล้ว เจอแล้ว นี่ อู้ อู้ ยังกัดวะ ยังกัดมันบ่ เอาไปพี่น้องผม อุ้ย นี่อีกดอกหนึ่งครับผม ปาด สวยงามแท้ อยู่นั่นก็แม่นอีก พี่น้องเอ้ย พุ้น พุ้นไอ้อีกสองครับผม อุ้ย แน่นอน ไอ้บักเปา จับมันไว้ จับมันไว้ สวยๆ งามๆ เลยครับผม เห็ดไคโพนครับ
จะบอกแต่ว่าใต้ใบตองบ่เห็น
เอา ใส่
เห็นดิ
ใส่ เนี่ย อู้ โอ้ย หน่อยๆ นึง เอา ครับผม เอามาแล้ว มาแล้ว แหกหมานครับผม โอ้ย นี่
เป่าอย่ากัด
โอ้ย พี่น้อง สอง เอาไหม
มันกัดคอย
แปนๆ ครับผม สุดยอด เอา ปวกกัด ปวกกัดคน
ยังแข็งๆ อยู่ กัดอีหลีเลย
เอา เจออีกแล้วครับผม นี่ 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 สองดอกเลย อุ้ย แน่นอน เออ แน่นอนครับพี่น้องผม อุ้ย นี่พี่น้องผู้ใดที่เบิ่งคลิปก่อนหน้านี้นะครับ พี่น้อง จารย์วูสิยองๆ ดอกเก่ามันละถิ่มลงไว้โพนนี่นะครับ พี่น้องผม แต่ว่าอยู่มุมนั้นนะครับ มามื้อนี้ครับพี่น้อง เกิดอยู่มุมนี้เลย พี่น้องเอ๋ย เอ้ย ดอกบ่ใหญ่ปานใดดอกพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็เป็นเห็ดไคโพนนะครับ พุ้น อุ้ย จีน้อยมัน อุ้ย ปลวกกัด สอง อุ้ย พุ้น ฝั่งนั้นก็มี เอ้ย แน่นอน แน่นอน เอ้า อันนั้นได้เฒ่า <laughs> เออ
ไปขนเมือบ้าน
เฒ่าก็มีครับ อุ้ย อุ้ย ตัวนี้ตัวน้อย เอาพี่น้องเอ้ย เอาเข้าล็อก เอาบักเปา บักเปา
หยุด
เปา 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 โอ้ย เหยียบอีกแล้ว นั่งอีกพร้อม
เอาไปโพดจ้ะ
เอามันไปโพดว่าซั่นพี่น้องผม บักเปา บักป่วน บักจอมปลวก
บักเปาแล้วก็เป็นบักปลวก
ไป
นี่เด้ ปวกขึ้น
เอาพี่น้อง ฝนตกครับผม ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้ว โอ้ย เฮาก็เข้ามาได้แป๊บเดียวพี่น้องเอ้ย ฝนตก โอ้ย งึดหลาย แต่ว่าพอลิ่นๆ นี่ล่ะ เอาคอยลุ้นคอยเบิ่งไปพี่น้องผม จักสิเอาจั่งใด หรือสิเมือเลยก็บ่จัก อ่ะ ย่างไปอีกจักหน่อยครับผม
นั่นดิ
อิหยัง แม่นอยู่ติ
แม่นแล้วเนาะ
เอาแม่ ตูมน้อยๆ ครับผมน่ะ อยู่ข้างโคนเลย
พอดีแซ่บ
ไป โอ้ย โพนนี่ เขาเจ้ามาเอาเบิดพี่น้องเอ้ย เหลือแต่ลูก อ่ะ อย่างน้อยก็ใหญ่อยู่ ใหญ่กว่าโป้มือดอกพี่น้องผม พอเอาอยู่ ฮอยเขี่ยบักอย่างคักเลยพี่น้อง พุ้นนะ ฮอยเขาเจ้ามาหักเอา ฮอยหักเอาขา เอาดอกนะครับพี่น้อง แบบนี้มันก็บ่ได้ใหญ่แล้วนี่ โอ้ มีปกไว้อีกต่างหากพี่น้องเอ้ย นี่เขาเจ้าปกไว้สองอันเลยนะครับพี่น้องผม ไป โอ้ย สงสัยอยู่ไกลๆ พุ้นพี่น้องผม ปาด ปาด เอ้ย พี่น้องเอ้ย ปาด สามเลย สามดอกครับผม นี่ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งน้อยๆ อุ้ย นี่ดอกนี่ อุ้ย ตุ่มบักงามๆ อันนั้นบานบักอย่างใหญ่ครับผม อุ้ย ได้การ นี่ครับ โอ้ย กำลังสวย เด็ดขาไว้ อีกครับผม โอ้ย อันนี้สวยงามเลย นี่ แต่ว่าฮอยกัดจิกเลย นี่ครับ บักใหญ่ครับผม โอ้ย เพ้อเวออยู่พี่น้องเอ้ย อึ๊บ ปาด อำบื้อ เห็ดไคดอกนี่ <laughs> สุดยอดอีกแล้วครับผม นี่ครับผม พี่น้องเอ้ย มื้อนั้นผมเอาอยู่นี่ ที่มันว่าตอกตะเว็นนะครับพี่น้องผม ดอกบักใหญ่ๆ แล้วก็บักป่วนมันเมียบอยู่หั่น มื้อนี้มันก็ไปเมียบอีกแล้วครับ อยู่จอมปลวกอีกแล้ว เอ้า มื้อนี้เฮาเจอเห็ดอยู่นี่นะครับพี่น้องผม นี่ อุ้ย พี่น้องเอ้ย บักใหญ่ บักใหญ่ นี่แหม ของแท้เลย เห็ดไคโพน เห็ดไคโพนของแท้ ดอกงามๆ เลยนะครับพี่น้องผม เอา อุ้ย ปาด <laughs> เอาใส่ตาไปก่อน อุ้ย หอมล้นแล้ว อุ้ย พี่น้องเอ้ย ตาอ่อนซ้อนหลาย เออ พุ่น ดอกบักใหญ่ๆ เลยครับ โอ้ย เอา อันนี้ก็เอาอยู่ดอก น้อยก็พอดีแบบนี้นะ มันแกงแซ่บ เอา วาด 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 พี่น้องเอ้ย สุดยอด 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 เอา จัดการครับผม ดอกบักตุ่มๆ งามๆ เลย โอ้ย แหวกซ้ำ <laughs> บักเป้ามาเฮ็ดมันไว้บ่ ฮะ เอา ล้นตาแท้เฮางานนี่ เอาแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนตกแล้วครับผม ผมก็ได้ โอ้ย บ่ทันพอเคิ่งทางอยู่พี่น้องผมเอ้ย เอาจั่งเบิ่งรวบรวมผลการผลงานเอานะครับพี่น้องผม โอ้ย ฝนครับผม เออ มาตรฐาน เอ้า บ่แม่นเวลามาไล่พี่น้องเอ้ย ฝนมาไล่นะครับพี่น้อง เอา จั่งไปเบิ่งรวบรวมผลการผลงานเอา เฮือฝนเซาสิยังสิถ่ายต่อนะครับพี่น้องผม ตอนนี้ขอเก็บกล้องไว้ก่อน ขอเก็บอุปกรณ์ไว้ก่อน แต่ว่าอดบ่ได้ดอก คันดอกงามๆ เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเจอกันครับผม ฝนตกกะย่อมครับผม โอ้ย อาจหาญซะเหลือเกิน โอ้ย อยู่หนทางเลยครับพี่น้องเอ้ย เบิดมื้อเบิดเว็นคนบ่มา บ่ หนทางก็ยังอาดลาดอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย เอา โอ้ ดอกบักงามๆ เลยครับ ฝนก็ตกแฮงตอนนี้ เอาแม่บักเผาเดี๋ยวก่อนดิ
เอาอยู่บ่นี่
ฮะ
เกิดอยู่ข้างๆ เนี่ย
โอ้ย นั่น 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 มันมาแล้ว
เป่า
เอ้ย มันเกิดอยู่กลางทางพี่น้องเอ้ย จำเป็นต้องถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม เอา ขอปิดไปอีกจักรอบก่อนนะครับ จั่งไปเบิ่งผลการผลงานครับผม เอา เยี่ยม เยี่ยม เอานี่ครับผม เรียบร้อย ผลการผลงานมื้อนี้นะครับพี่น้อง ล้นตาพอดี <laughs> เอา เทิงเปียกฝน โอ้ เอา ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับพี่น้องผม บักอย่างมากมายเลยนะครับ ผลการผลงานมื้อนี้ เอา ฝากพี่ต้อนน้องไว้ส่ำนี้ละ จั่งพบกัน จั่งพ้อกันใหม่ครับผม บายบายครับ สุดยอด สุดยอด สุดยอด